สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะกับช่อง KYOTO series วันนี้ KYOTO ก็จะมาสปอยซีรีส์เรื่องหัวใจพบรักในตอนที่3และ4ให้ทุกคนฟังกันนะคะถ้าพร้อมแล้วเราไปรับฟังการสปอยกันเลยค่ะก่อนที่นางเอกจะหย่ากับสามีเธอได้ขอโรงแรมที่กำลังจะเจ๊งเพื่อเป็นค่าชดเชยในการหย่าแต่มีข้อแม้ว่าเธอจะต้องรักษาเกียรติที่สง่างามเอาไว้อย่าสร้างเหตุที่จะทำให้ครอบครัวของแท็กยองกรุ๊ปเสื่อมเสียตอนนั้นเธอก็เข้าใจและยอมเซ็นสัญญาแม่สามีมาพบนางเอกและถามถึงเรื่องที่เกิดขึ้นทำไมปล่อยให้ตัวเองเป็นข่าวแถมยังเป็นข่าวกับชายหนุ่มที่อายุน้อยกว่านางเอกพยายามบอกว่าเธอแค่ไปทานข้าวกับคนที่เธอเป็นหนี้บุญคุณแค่นั้นเองแม่สามีเอารูปพระเอกให้ดูแล้วบอกว่ายังไงเธอก็คือลูกสะใภ้ของแท็กยองกรุ๊ปนางเอกบอกว่าเธอไม่ใช่คนของแท็กยองกรุ๊ปแม่สามีเลยบอกว่าเธอเข้าใจผิดอย่าคิดไปเองว่าพวกเธอหย่ากันแล้วความสัมพันธ์ระหว่างสองครอบครัวจะจบอย่าลืมว่าพ่อของเธอขึ้นไปอยู่ตำแหน่งนั้นได้ยังไงแม้เธอจะตายไปก็ยังเป็นคนของแท็กยองกรุ๊ปอยู่แม่สามีบอกให้เธออย่าสร้างเรื่องอีกและบอกให้นางเอกไล่เขาออกไปซะแม้นางเอกจะพยายามเรียกเพื่ออธิบายแต่ท่านก็ไม่ฟังบอกแค่ว่าถ้าเธอทำผิดอำนาจทุกอย่างจะเป็นโมฆะคิดดูให้ดีนางเอกก็ได้แต่นั่งเศร้าทำไมชีวิตของเธอต้องเป็นแบบนี้ฮเยอินนัดพระเอกมาหาและถามว่าคนในรูปกับท่านประธานคือนายใช่ไหมเธอจำชุดได้แล้วนายกับท่านประธานเป็นอะไรกันพระเอกบอกว่าเขาบังเอิญเจอกับเธอที่คิวบาร์และเขาก็ได้ช่วยเหลือไปนิดหน่อยท่านประธานโดนฉกกระเป๋าแล้วไม่มีอะไรติดตัวเลยตอนนั้นเขาก็ไม่รู้ว่าตัวเองจะได้งานที่โรงแรมดงฮาวาก็แค่นั้นแหละฮเยอินบอกว่าเธอไม่เข้าใจถึงยังไงทั้งสองคนก็ไม่ได้สนิทกันถึงขั้นไปกินรามยอนแค่สองคนที่จุดพักรถเธอเห็นพระเอกดูเป็นกังวลเลยถามว่าเขาห่วงตัวเองหรอพระเอกบอกว่าไม่ใช่เขาห่วงนางเอกไม่รู้ว่าเธอจะเป็นอะไรไหมเธอเลยบอกให้เขาห่วงตัวเองจะดีกว่าถ้าโดนขุดประวัติขึ้นมาจะยิ่งปวดหัวกรรมการชเวเข้ามารายงานแม่สามีว่าเรื่องที่นางเอกกำลังตกเป็นข่าวคงไม่สามารถทำลายจุดยืนในบริษัทของนางเอกได้แล้วเธอจะยอมลงจากตำแหน่งง่ายๆหรอแม่สามีเลยบอกว่างั้นเราต้องเตรียมตัวขั้นถัดไปยังไงเธอก็ต้องยอมลงมาและบอกให้กรรมการชเวเตรียมตัวที่จะบริหารโรงแรมแทนพระเอกนั่งดูรูปนางเอกและรู้สึกเป็นห่วงจะโทรหาก็ไม่กล้าแม่นางเอกเข้ามาบอกว่าท่านกับแม่สามีจัดการเรื่องข่าวให้เรียบร้อยแล้วโดยให้พระเอกเป็น stalker นางเอกเลยต่อว่าทำไมถึงให้คนดีๆที่ซื่อสัตย์กลายเป็น stalker แบบนั้นแม่บอกให้นางเอกใช้ชีวิตเงียบๆตอนนี้เป็นช่วงเวลาสำคัญที่นางเอกจะกลับมาคบกันใหม่กับสามีของเธอนางเอกรู้สึกเบื่อเลยบอกกับแม่ว่าเธอจะยอมแค่ครั้งเดียวคือการยอมให้แม่ขายเธอแต่งงานจะไม่มีครั้งที่สองแม่บอกให้นางเอกคิดถึงพ่อเธอจะปล่อยให้เขาจบชีวิตการเมืองโดยเป็นแค่หัวหน้าพรรคไม่สงสารเขาหรอพ่อฝ่าฟันอุปสรรคที่จะเข้าไปอยู่ในทำเนียบประธานาธิบดีนะนางเอกน้ำตาคลอบอกแม่ว่านั่นเป็นความฝันของแม่มากกว่านางเอกมาหาอูซอกและถามถึงเหตุผลที่เขานัดเธอมาเจออูซอกบอกว่านางเอกน่าสนใจกว่าดาราบางคนอีกติดอันดับการค้นหาตลอด2วันติดนางเอกเลยขอให้อูซอกไปคุยกับแม่ของเขาเรื่องพระเอกและถามเรื่องที่เขาไม่ยอมแต่งงานใหม่ทั้งที่ขอให้เธอหลีกทางให้อูซอกถามว่ามันรบกวนเธอหรอการที่เขาเป็นโสดนางเอกบอกว่าที่จริงเธอก็ไม่สนถ้าไม่มีคำที่เป็นไปไม่ได้อย่างกลับมาคบกันช่วยอย่าทำให้ได้ยินคำนั้นหน่อยได้ไหม อูซอกบอกว่าเขาจะไปพูดกับแม่เรื่องพระเอกให้แต่ส่วนเรื่องที่พวกท่านจัดการให้เรากลับมาคบกันมันอยู่นอกเหนืออำนาจของเขาเพราะทั้งคุณและผมพวกเราเคยมีชีวิตเป็นของตัวเองบ้างไหมล่ะนางเอกเลยบอกให้เขาพูดความรู้สึกในใจของเขากับแม่ไปซะท่านจะได้ไม่คิดแบบนั้นอีกแล้วนางเอกก็ขอตัวกลับอูซอกก็ได้แต่นั่งน้อยใจเมื่อไหร่เขาจะเป็นคนที่เป็นไปได้สำหรับเธอถ้าเขาพูดความรู้สึกในใจจริงๆคุณจะยิ่งลำบากเอานะน้องสาวถามหัวหน้านำว่าทำไมมานั่งกินรามยอนตอนนี้เขาก็บอกว่าอยากรู้ว่ามันอร่อยขนาดไหนพวกเขาถึงถ่อไปกินที่นั่นและเธอก็เล่าว่าเธอไปสืบเรื่องของสามีมาเพราะกลัวว่าเขาจะมีเมียน้อยด้านนางเอกเห็นนักข่าวรอทำข่าวอยู่เต็มไปหมดก็เลยเข้าห้องแล้วกินยานอนหลับด้านพระเอกก็กำลังกินข้าวกับพ่อแม่น้องชายก็กลับมาจากปลดประจำการอาหารที่เตรียมไว้ก็หมดทำให้เขาน้อยใจที่ไม่มีใครจำได้แถมยังไม่เหลืออาหารไว้ให้อีกพระเอกเลยแบ่งให้เลขาจางเข้ามาบอกเรื่องภาพวาดที่จะเอามาติดที่โรงแรมว่าจู่ๆก็บอกว่าส่งภาพให้เราไม่ได้นี่คงเป็นฝีมือแม่ของสามีเธอที่ต้องการขัดขวางอดีตลูกสะใภ้นางเอกเลยบอกว่าเธอจะไปหอศิลป์ของจิตรกรจางที่ซกโซเองนางเอกออกมาก็เจอกับพระเอกทั้งสองก็แค่ทักทายและนางเอกก็เดินจากไปหัวหน้านำเจอพระเอกเลยชวนเขาออกมากินข้าวด้วยกันหลังจากที่ได้พูดคุยกันหัวหน้านำก็รู้สึกประทับใจในตัวพระเอกนางเอกมาหาจิตรกรจางแต่ก็ไม่เจอเธอเลยโทรบอกเลขาว่าเธอจะอยู่ที่นี่ต่อเพื่อรอจิตรกรจางและบอกให้เธอติดต่อโรงแรมที่โชคโชให้เปิดห้องให้เธอหน่อยอูซอกมาหาแม่และบอกให้แม่ปล่อยพนักงานใหม่คนนั้นอย่าทำร้ายหรือไล่เขาออกเพราะคนจะเอาไปพูดกันได้และบอกว่าเขาไม่เอาด้วยเรื่องที่จะกลับไปคบกันแม่บอกว่าที่เขาไม่ยอมแต่งงานเพราะรอนางเอกอยู่ไม่ใช่หรออูซอกบอกว่าถึงยังไงการบังคับให้เธอกลับมาก็ไม่มีประโยชน์และขอให้แม่อย่าแตะต้องโรงแรมดงฮาวาและหวังว่าเขาจะไม่มีเรื่องอะไรที่ขัดแย้งกับแม่อีกนางเอกเข้ามาในห้องก็เห็นข่าวของตัวเองก็รู้สึกเบื่อเลยโทรหาพ่อและขอโทษเรื่องที่เธอทำพ่อเดือดร้อนพ่อเลยปลอบใจและบอกว่าอย่าอดข้าวนะเลขาจางให้หัวหน้านำเอาเสื้อผ้าไปให้นางเอกหัวหน้านำเลยโทรชวนพระเอกไปด้วยโดยบอกว่าจะพาเขาไปดูงานและบอกให้พระเอกขับรถแทนเมื่อมาถึงพนักงานก็บอกว่าตอนนี้นางเอกไม่อยู่เธอออกไปเดินเล่นหัวหน้านำเลยบอกให้พระเอกรออยู่ที่นี่เขามีธุระต้องไปทำพระเอกเลยออกมาถ่ายรูปเล่นนางเอกเห็นพระเอกกำลังถ่ายรูปก็เข้ามาถามว่ามาได้ยังไงพระเอกบอกว่ามาดูงานกับหัวหน้านำและส่งยิ้มหวานละลายใจให้นางเอกถามว่าตอนเห็นข่าวคงตกใจมากใช่ไหมและขอโทษที่ต้องทำเป็นไม่รู้จักเพราะถ้าตัวตนของพระเอกถูกเปิดเผยจะมีปัญหากับเขาได้เลยไม่ได้ติดต่อไปพระเอกบอกว่าเขาไม่เป็นไรเลยสักนิดไม่ต้องเป็นห่วงเขาเอารูปให้นางเอกดูแล้วบอกว่าเขารู้สึกกังวลเพราะมันดูไม่สวยเท่าตัวจริงแต่นางเอกกลับบอกว่าถ่ายออกมาได้สวยมากพระเอกให้หนังสือบอกให้เธอไว้อ่านแก้เบื่อเป็นหนังสือรวมกลอนที่เขาชอบหัวหน้านำโทรบอกว่าเขายังมีธุระที่ต้องจัดการกับเพื่อนพระเอกเลยชวนนางเอกไปขับรถเล่นเขาอยากนั่งรถเจ๋งๆอีกครั้งพระเอกเห็นนางเอกรู้สึกเศร้าเลยชวนเธอไปร้านกาแฟและหาขนมปังอร่อยๆกินพระเอกซื้อกาแฟกับมันต๊อกมาให้นางเอกนางเอกบอกพ่อของเธอชอบพระเอกก็บอกว่าพ่อของเขาก็ชอบเหมือนกันว้าวพวกเราเข้ากันได้ในหลายๆเรื่องเลยนะนางเอกเลยบอกว่าเราเข้ากันได้เพราะแค่ต๊อกมันฝรั่งก็เกินไปหน่อยไหม พระเอกยิ้มแล้วบอกว่าถ้างั้นไม่เข้ากันก็ได้ พระเอกเอามันต๊อกมาให้นางเอกลองชิมแล้วบอกอร่อยดี พระเอกก็เลยลองกินดูบ้าง นางเอกเลยถามว่าทำไมเมื่อกี้เขาพูดเหมือนเคยกินแล้ว พระเอกมองหน้านางเอกแล้วบอกว่าเพราะวันนี้เป็นวันแรกที่คบกันทำเอานางเอกสงสัยว่าใครหรอ พระเอกทำท่าซึ้งบอกผมกับเจ้ามันตอกฝรั่งนี่ โดนมุกนี้เข้าไปนางเอกเลยต้องพูดถึงหัวหน้านำขึ้นมา พระเอกเห็นนางเอกสบายใจเมื่อพูดถึงหัวหน้านำนางเอกบอกว่าเขากับพ่อของเธอเคยทำงานเป็นนักข่าวด้วยกัน เขาเป็นคนที่พ่อเธอเชื่อใจมากที่สุด แต่สำหรับฉันเขาเป็นเหมือนเพื่อน ด้านหัวหน้านำก็กินอาหารและเผลอหลับไปจนเจ้าของร้านต้องมาปลุก หัวหน้านำออกมาโทรหานางเอก นางเอกเลยบอกว่าตอนนี้เธอเห็นเขาด้วย เพราะเธออยู่ข้างหลังนี้เอง นางเอกตอบว่าที่เขาบอกว่าเธอจะไปทำธุระแต่กลับแอบมากินอาหารอยู่เนี่ยนะ หัวหน้านำเลยบอกให้นางเอกไปกินที่ร้านนี้มันอร่อยมาก อูซอกมาเลือกซื้อชุดให้นางเอกและจะโทรบอกนางเอกแต่ก็ไม่กล้าได้แต่โทรหาเลขาจางแทนเลขาบอกว่าตอนนี้นางเอกไม่อยู่ เธอไปดูเรื่องรูปวาดที่จะใช้แขวนที่โรงแรมชกโชแต่เขาดันยกเลิกกระทันหัน เธอเลยไปดักรอจิตรกรจางที่สตูดิโอ ฉันคิดว่าน่าจะเป็นเพราะแม่ของคุณ หัวหน้านำรู้ว่าสมัยเด็กนางเอกชอบเล่นทรายเลยบอกให้เธอไปเล่นกับพระเอก ช่วงนี้เขาปวดขา พระเอกเลยบอกให้นางเอกมาเล่นกับเขา ตอนเด็กเขาได้ฉายาว่ารถตักดินย่านฮงเจ แล้วทั้งสองก็เล่นกันอย่างมีความสุข พระเอกและหัวหน้านำมาส่งนางเอกที่ห้องและดูแลไม่ให้เธอกินยานอนหลับ เพราะวันนี้เธอมีความสุขแล้วน่าจะหลับสนิท พระเอกเลยแนะนำให้เธอโหลดแอปวิทยุเพื่อฟังเพลงแก้เหงา ในขณะที่พระเอกกำลังจะหลับเขาก็ได้เปิดวิทยุฟัง และได้ยินเพลงที่ฟังกับนางเอกตอนดูพระอาทิตย์ตกด้วยกัน ก็ทำให้เขาคิดถึงเธอขึ้นมาจนต้องมาปลุกรุ่นพี่เพื่อยืมรถแล้วรีบขับไปหานางเอก พระเอกมายืนรอนางเอกที่หน้าห้อง เมื่อเธอเห็นพระเอกก็รู้สึกแปลกใจ เธอเลยถามขึ้นว่ากลับมาที่นี่ทำไม เขาเลยบอกไปว่า แถวนี้มีร้านซุปแก้วเมาค้างที่อร่อยมาก แต่เมื่อวานเราไม่ได้ไป นางเอกเลยบอกว่าเดี๋ยวนะ คุณน่าจะเหนื่อย แต่คุณกลับพอมาถึงที่นี่เพื่อจะกินซุปนั่นหรอคะ พระเอกบอกว่าถ้าคุณได้ทานแล้วจะเข้าใจผมครับ มันอร่อยจริงๆ นางเอกเลยบอกว่างั้นลองไปทานดูก็ได้ค่ะ ว่าเธอจะเข้าใจพระเอกไหมทำให้พระเอกดีใจมาก อูซอกมาหานางเอกแต่ก็ไม่เจอเขาจึงมาเดินเล่นรอเธอหลังจากที่นางเอกได้กินซุป เธอก็บอกว่ารสชาติไม่ได้ทำให้เธอเข้าใจเขาสักเท่าไหร่ พระเอกเลยบอกว่านี่คุณเพิ่งทานครั้งแรกหรือเปล่า ซุปเป็นอาหารที่สุดยอดยิ่งกว่ารามยอนซะอีก นางเอกบอกว่าฉันขอบคุณนะ แต่ว่าคุณมาที่นี่ทำไมหรอ พระเอกอึ้งไปเลยตัดสินใจบอกว่าเป็นเพราะเพลงเพราะมากทำให้ผมหายง่วงครับ เพลงที่เราฟังด้วยกันถูกเปิดในวิทยุ นางเอกอึ้งไปทำทีเป็นกินน้ำซุปแทน พระเอกถามว่าพวกเราควรจะบอกว่าเป็นอะไรกันถึงจะถูกไหม นางเอกก็เลยบอกว่าเราก็เป็นเจ้านายกับลูกน้องไงคะ พระเอกบอกว่าสิ่งที่ทำให้เขาตัดสินใจมาที่นี่ เพราะรู้สึกว่าความสัมพันธ์ของเราค่อนข้างคลุมเครือ นางเอกพูดต่อว่าคำว่าเรามันค่อนข้างจะ แต่พระเอกก็พูดออกมาว่าผมมาที่นี่เพราะอยากเจอคุณครับทำให้นางเอกรู้สึกดี พวกเขาจ้องตากันไปมา พระเอกก็ยิ้มออกมาเพราะเขาชอบนางเอกมากนางเอกอึ้งไปแล้วบอกว่าการที่มีใครบางคนอยากเจอฉันทำให้รู้สึกดีจริงๆแต่ทราบใช่ไหมคะว่ามันเป็นคำที่อันตรายมากฉันจะทำเป็นไม่ได้ยินพระเอกพูดแบบเศร้าๆว่าโลกช่างกว้างใหญ่การที่เราได้เจอใครสักคนและใช้เวลา1วันร่วมกันเมื่อกลับมาเจอกันอีกครั้งในฐานะเจ้านายและพนักงานและเรายังใช้ชีวิตประจำวันที่สนุกร่วมกันถึงจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆแต่เหมือนเป็นโชคชะตาที่กำหนดเอาไว้นางเอกเลยบอกว่าสิ่งที่พระเอกพูดฟังดูไม่ดีเท่าไหร่เราก็แค่ใช้ช่วงเวลาสั้นๆพระเอกยิ้มแล้วบอกว่าเห็นไหมเราใช้เวลาร่วมกันจริงๆครับทำให้นางเอกนิ่งไปและชวนเขากินข้าวต้มต่อพระเอกคีบอาหารใส่ช้อนให้แล้วยิ้มอย่างมีความสุขนางเอกก็ได้แต่มองหลังกินอาหารเสร็จพระเอกถามว่านางเอกคงไม่ไล่เขากลับทันทีหรอกนะผมหาร้านกาแฟที่สุดยอดไว้แล้วเราไปกินกันเถอะพระเอกถอดเสื้อคลุมให้นางเอกและบอกว่าเขาไม่หนาวเลยสักนิดเพราะนางเอกทำให้เขาร้อนวูบวาบเหมือนอยู่ใกล้เตาผิงขณะที่ทั้งสองนั่งมองทะเลนางเอกก็ตัดสินใจเรียกพระเอกเพื่อจะบอกบางอย่างแต่พอหันไปก็เห็นพระเอกนั่งหลับอยู่นางเอกเลยจับถ้วยกาแฟที่กำลังจะตกไว้พระเอกก็หัวมาพิงบนไหล่ของนางเอกเธอจึงพูดขึ้นว่าตอนเด็กเธอไม่มีเพื่อนถึงแม้เธอจะอยากไปเล่นแต่แม่ก็ไม่ชอบให้เธอทำแบบนั้นและพอเราสนิทกันเราก็ต้องห่างกันการต้องห่างจากเพื่อนที่เริ่มรู้สึกชอบขึ้นมาในชั่วข้ามคืนมันเป็นเรื่องที่ลำบากใจจริงๆฉันลืมตัวไปชั่วขณะค่ะตอนที่เราได้ใช้ชีวิตประจำวันร่วมกันมันสนุกมากจริงๆแต่การที่ต้องตีตัวออกห่างจากกันอีกครั้งทำเป็นเหมือนไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นยังเป็นเรื่องที่เจ็บปวดเหมือนเดิมฉันถึงอยากหยุดพระเอกรู้สึกตัวก็รีบขอโทษพอดีเขาง่วงจริงๆนางเอกจึงแกล้งล้อว่าหัวเขาใหญ่ไม่รู้หรอว่าไหล่ของเธอเล็กและบอบบางแค่ไหนด้านอูซอกก็เอาชุดมาฝากกับพนักงานไว้และเขียนโน้ตทิ้งไว้ให้ขณะที่อูซอกกำลังจะกลับก็เห็นนางเอกนั่งรถมากับพระเอกพระเอกเอาต๊อกมันฝรั่งให้นางเอกและถามว่านางเอกคงรู้สึกดีพอมีเพื่อนมาทานมื้อเช้าด้วยไม่ต้องทานคนเดียวดีใช่ไหมนางเอกบอกให้เขาเดินทางกลับอย่างปลอดภัยนางเอกเห็นการ์ดที่อูซอกเขียนว่าผมเก็บได้ระหว่างทางก็ทำให้เธอนิ่งไปอูซอกเห็นนางเอกมาดักรอจิตรกรจางแต่ก็ต้องกลับไปอย่างผิดหวังเขาจึงโทรถามที่อยู่ของจิตรกรจาง อูซอกบอกกับจิตรกรจางว่านางเอกเป็นแฟนคลับของคุณพร้อมกับเล่าเรื่องที่นางเอกชอบภาพวาดของเธอมากนางเอกคงอยากแขวนภาพวาดของคุณเธอถึงได้ลำบากมาถึงที่นี่ไม่นานจิตรกรจางก็โทรให้นางเอกไปรับรูปวาดและเธอขอไม่รับค่าวาดรูปตอบแทนที่นางเอกเป็นแฟนคลับของเธออูซอกมาหาแม่บอกว่าไม่ควรทำแบบนี้กับนางเอกอีกการที่พวกเขาจะกลับมาคบกันหรือไม่นั่นเป็นปัญหาของพวกเขาสองคนนี่จะเป็นครั้งสุดท้ายถ้าแม่ยังทำอีกเขาจะไปใช้ชีวิตของเขาเองพระเอกกลับมาก็โดนรุ่นพี่ต่อว่าแต่เขาก็รีบขอเข้านอนจนรุ่นพี่สงสัยพระเอกนอนคิดถึงสิ่งที่นางเอกพูดออกมาเพราะว่าคิดว่าเขาหลับที่จริงเขาได้ยินทุกอย่างแล้วก็นอนยิ้มอย่างมีความสุขนางเอกให้เลขาจางเอาของมาคืนอูซอกอูซอกเลยขอให้เลขาจางบอกนางเอกว่าควรจะระวังตัวหน่อยเธอเลยถามว่าไปเจอผู้ชายคนนั้นอีกแล้วหรอเลขาจางทำหน้าเครียดบอกกับนางเอกว่าเธอก็รู้ดีว่าพวกเขาเป็นคนแบบไหน นางเอกก็ได้แต่บอกถึงเธอไม่ทำเรื่องอะไรพวกเขาก็ไม่ปล่อยเธออยู่แล้วผู้ช่วยพักบอกกับทุกคนว่าใกล้ถึงวันเกิดของนางเอกแล้วพระเอกได้ยินก็สนใจเป็นอย่างมากทำให้เฮเยอินที่แอบสังเกตอยู่ก็สงสัยพระเอกถามผู้ช่วยพักว่าทำไมเขาถึงจำวันเกิดของนางเอกได้เขาก็บอกว่าเพราะเขาเกิดวันเดียวกับเธอเลขาจ้างมาต่อว่าหัวหน้านำที่พาพระเอกไปเจอนางเอกไม่กลัวเธอจะถูกถ่ายรูปหรอหัวหน้านำบอกโดนถ่ายแล้วไงฉันก็อยู่ด้วยทั้งคนหัวหน้านำบอกเลขาจางว่าไม่เห็นหรอว่าหน้านางเอกไร้ความรู้สึกยิ่งกว่าหุ่นโชว์ในห้างซะอีกช่างโรงแรมมันเถอะคนเรามันต้องมีความสุขบ้างนางเอกบอกกับจิตรกรจางว่าที่เธอไม่ต้องการรูปวาดนั่นเพราะมีคนอื่นยื่นมือเข้ามาช่วยซึ่งเธอไม่ต้องการถึงเธอจะชอบมากก็เถอะจิตรกรจางจึงบอกว่ายังไงนางเอกก็ชนะพวกเขาไม่ได้หรอกการพยายามออกแรงต่อสู้ก็มีแต่นางเอกที่จะเจ็บปวดและหมดแรงด้านน้องชายของพระเอกเห็นข่าวนางเอกก็รู้สึกคุ้นๆและบอกกับพระเอกว่าผู้ชายคนนั้นเหมือนพี่เลยด้านแม่สามีเห็นรูปที่นางเอกอยู่กับพระเอกก็พูดว่านางเอกคงสนุกน่าดูสินะเลยถามว่าผู้หญิงอีกคนเป็นแฟนเขาหรอลูกน้องบอกว่าเธอเป็นพนักงานที่โรงแรมและเป็นเพื่อนสนิทที่คบกันมานานแล้วพระเอกเอาของขวัญมาให้ผู้ช่วยพักผู้ช่วยพักก็แกล้งถามว่ารู้ได้ยังไงแถมยังรู้ว่าเขาผิวแห้งประทับใจสุดๆเลยนางเอกขับรถออกมาเห็นพระเอกนั่งอยู่เธอจึงหันมองพระเอกจนเกิดอุบัติเหตุพระเอกรีบวิ่งมาเห็นนางเอกกำลังตกใจจึงจัดการเคลียร์ให้เขาอาสาไปส่งแต่เธอก็ปฏิเสธพระเอกเลยบอกว่าเธอกำลังฝืนตัวเองอยู่นะนางเอกตอบว่าที่เขาทำเป็นเหมือนรู้จักเธอดีถึงได้พูดตามอำเภอใจพระเอกเลยจับมือและบอกว่างั้นผมขอทำตามอำเภอใจอีกครั้งนะครับเขาลากนางเอกไปขึ้นรถและบอกว่าผมไม่โอเคเพราะมันอันตรายพระเอกบอกให้นางเอกนั่งพักสายตาจนกว่าจะถึงนางเอกเห็นพระเอกรูดซิปเนคไทก็หัวเราะออกมาลูกน้องแม่สามีบอกให้เฮเยอินโพสเรื่องข่าวซุบซิบของนางเอกกับพระเอกบนกระดานข่าวของบริษัทถ้ายอมทำเธอจะได้เลื่อนขั้นแต่เธอก็ปฏิเสธด้านนางเอกก็ขอให้พระเอกจอดรถเดี๋ยวเธอจะขับต่อเองเพราะมีนักข่าวรออยู่ข้างหน้าพระเอกเลยขอเวลา1นาทีนางเอกก็เป็นห่วงถามว่าเขาเป็นอะไรพระเอกไม่ตอบแต่พอครบ1นาทีเขาก็บอกว่าสุขสันต์วันเกิดนะคะพระเอกเอาของขวัญให้บอกว่าผมอยากให้คุณจริงๆนางเอกก็ปฏิเสธและบอกว่าฉันไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับคุณมันเป็นเรื่องที่ฉันไม่คุ้นเคยฉันค่อนข้างลำบากใจพระเอกบอกผมคงล้ำเส้นมากเกินไปงั้นขอตัวกลับก่อนนางเอกเห็นพระเอกเดินไปด้วยความเศร้าเลยตัดสินใจบีบแตรจนพระเอกหันมานางเอกก็ยื่นมือออกไปพระเอกรีบวิ่งมาแล้วเอาลิปสติกให้ด้วยความดีใจนางเอกบอกว่าฉันกลัวคุณจะเข้าใจผิดว่าฉันเมินน้ำใจของคุณพระเอกเลยบอกว่าสุขสันต์วันเกิดนะครับด้านเลขาจางก็มาเลี้ยงฉลองวันเกิดให้นางเอกเห็นลิปสติกก็ถามว่าใครให้มาพอรู้ว่าเป็นพระเอกก็บ่นว่าคาดไม่ถึงเลยจริงๆพวกเธอไปเจอกันมาตอนไหนเนี่ยนางเอกเลยเล่าเรื่องอุบัติเหตุและหากเขาโทรมาก็ให้เลขาช่วยจัดการด้วยเลขาจางเลยถามเรื่องลิปสติกนางเอกบอกว่าเขาให้เป็นของขวัญวันเกิดทำให้เธอถามว่าเขาเป็น stalker หรอพระเอกก็กังวลว่านางเอกจะคิดว่าเขาเป็น stalker เหมือนกัน เขาควรบอกเธอดีไหมนะว่ารู้มาจากผู้ช่วยพรรคเลขาจางบอกว่าเธอไปเค้นถามหัวหน้านำเรื่องที่เขาพาพระเอกไปหาเธอมาแล้วแต่หัวหน้านำเขาสนใจแค่ความรู้สึกของเธอเท่านั้นไม่เคยคิดถึงพายุที่จะซัดมาหลังจากนั้นเลยเลขาจางบอกนางเอกว่าเธอต้องหยุดนะนางเอกบอกว่าฉันคิดแบบนั้นมาตลอดตั้งแต่ที่คิวบาร์แล้วแต่มันก็สานต่ออยู่เรื่อยเลยเลขาจางอาสาเอาลิปสติกไปคืนเพราะของอูซอกเธอยังให้ฉันเอาไปคืนให้แต่ทำไมต้องทำสายตาลังเลด้วยนางเอกบอกว่าฉันไม่ได้ลังเลนะแล้วหยิบลิปสติกไปเก็บไว้แม่เอาของขวัญวันเกิดมาให้บอกว่าเป็นของแม่สามีนางเอกถามว่าแม่รับมาทำไมแม่บอกเหตุผลและบอกให้นางเอกทำตัวดีๆหน่อยเพราะทางนั้นเขาจับตาดูอยู่ส่วนพ่อก็มอบหนังสือกลอนให้เป็นของขวัญนางเอกก็ดีใจบอกว่าตอนนี้เธอกำลังจะชอบเหมือนกันเลขาจางโทรหาพระเอกให้ออกมาเจอเธอพระเอกเลยนัดพบที่ร้านของรุ่นพี่แต่ดูเหมือนว่าระหว่างรอพระเอกเลขาจางกับรุ่นพี่จะคุยกันไม่ค่อยถูกคอเอาซะเลยเลขาจางบอกให้พระเอกเลิกยุ่งกับนางเอกซะมันอาจจะเป็นเรื่องเล็กน้อยสำหรับคุณแต่สำหรับนางเอกมันไม่ใช่เธออาจจะดูเข้มแข็งแต่จริงๆเธอเป็นคนอ่อนแอมากพระเอกเลยขอถามว่าไม่มีอะไรที่เธอทำได้ตามใจตัวเองเลยหรอครับการที่เธอจะคบใครเป็นเพื่อนคุณเลขาต้องจัดการด้วยหรอเลขาจางเลยเอารูปที่รถชนให้ดูและบอกว่าโชคดีที่เขาคิดว่าเป็นเลขาผู้ชายไม่งั้นคุณคงซวยไปแล้วคุณอาจสนุกเพราะได้มาเจอโลกอีกใบแต่อีกฝ่ายเป็นคนที่โดนสะกิดเล็กน้อยก็สามารถพังทลายได้เลยนะช่วยเข้าใจสิ่งที่ฉันตีโพยตีพายด้วยพระเอกนั่งคิดแล้วรีบวิ่งออกไปบอกเลขาว่าเขาเองก็ไม่ได้สนุกมันทำให้เขาตกใจทุกๆวันพระเอกพูดด้วยน้ำตาคลอว่าผมจะไม่ให้ความสนใจของผมสร้างปัญหาให้เธอครับแต่มันไม่ใช่การเล่นสนุกการที่ใครคนหนึ่งจะให้ใครสักคนเข้ามาอยู่ในใจถึงแม้จะเป็นช่วงเวลาสั้นๆผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่มีความหมายครับฮยาอินมาได้ยินก็ได้แต่นั่งเศร้าวันต่อมาที่บริษัทก็มีกระทู้ข่าวเรื่องของนางเอกกับพนักงานบริษัทที่ร่วมงานกับโรงแรมดงฮาวาดังไปทั่วนางเอกก็รู้ดีว่าเป็นฝีมือแม่ของสามีฮยาอินเห็นพระเอกไม่สบายใจก็ได้แต่มองอยู่ห่างๆหัวหน้าบอกให้ทุกคนเลิกพูดเรื่องนี้การคาดเดาและพูดไปมั่วๆเป็นเรื่องที่อันตรายมากและคนที่ปล่อยข่าวนี้ออกไปก็คือผู้จัดการอีกรรมการชเวเข้ามารายงานแม่สามีว่าขั้นตอนต่อไปเขาจะเรียกคณะกรรมการมาประชุมและถามหาความรับผิดชอบจากนางเอกที่ทำให้โรงแรมเสียชื่อเสียงอูซอกเห็นกระทู้ข่าวก็บอกให้เลขาไปสืบว่าเป็นฝีมือใครและช่วยหาแฮกเกอร์มาปิดเซิร์ฟเวอร์ด้วยค่าใช้จ่ายไม่อั้นแต่ต้องทำให้เร็วที่สุดพระเอกได้ยินข่าวก็รู้สึกเป็นห่วงนางเอกเลขาจางบอกให้นางเอกเลิกงานแล้วรีบหลบออกไปแต่นางเอกก็บอกว่าไม่เป็นไรถ้าหากหลบพวกเขาก็จะยิ่งเอาไปพูดสนุกนางเอกออกมาก็เจอกับกรรมการชเวเขาพยายามพูดให้นางเอกเสียหายต่อหน้าพนักงานหลายคนที่ยืนดูอยู่กรรมการชเวบอกให้นางเอกแถลงการในฐานะผู้นำของโรงแรมว่าผู้ชายคนนั้นเป็นพนักงานของบริษัทหรือว่าเขาเป็นผู้ชายในบาร์โฮสนางเอกก็ได้แต่กำมือแน่นพระเอกทนฟังไม่ไหวจึงเรียกนางเอกต่อหน้าทุกคนนางเอกก็ไม่คิดว่าเขาจะกล้าขนาดนั้นจึงรีบหันไป พระเอกยิ้มหวานให้แล้วเดินเข้าไปหาท่ามกลางสายตาของทุกคน พระเอกเข้ามาถามนางเอกว่าเลิกงานแล้วหรอครับ นางเอกก็คิดในใจบอกให้เขาแค่ใช้ชีวิตของคุณไปเถอะค่ะอยู่ตรงนั้นอย่าเข้ามาใกล้กว่านี้เลย พระเอกก็คิดว่าผมเองก็เลือกแล้วครับตัดสินใจแล้วว่าจะก้าวเข้าไปยังโลกที่คุณยืนอยู่ตามลำพัง แล้วพระเอกก็พูดขึ้นว่า ผมพอมีเงินอยู่ครับ วันนี้ผมจะเป็นคนเลี้ยงเองไปทานรามยอนกับผมนะครับทำให้ทุกคนรู้ว่าที่แท้ผู้ชายที่ตกเป็นข่าวก็คือเขา เขาพูดต่อว่าตอนนี้ที่จุดพักรถรถคงติดไปทานรามยอนที่ร้านสะดวกซื้อกับผมนะครับนางเอกก็ได้แต่ยืนนิ่ง พระเอกส่งยิ้มหวานให้นางเอกก็ยิ้มออกมาและนึกถึงภาพตอนที่เขาซื้อรองเท้าให้ แล้วทั้งคู่ก็จ้องตากันหวานซึ้งก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับ EP ที่ 3 และ 4 ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ